พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต
ครับ การปรับอัตราเดือนตามคุณวุฒิและการปรับชดเชย การปรับอัตราเดือนตามคุณวุฒิที่มีผลวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 และก็ 1 พฤษภาคม 2568 สำหรับข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ของเรานะครับสำหรับตำแหน่งที่ใช้ระบบวิทยาฐานะ นั่นก็คือ ข้าราชการที่อยู่โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นครูผู้ช่วย ครูรองผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษา แล้วก็ตำแหน่งศึกษานิเทศนะครับที่อยู่สำนักกองการศึกษา รวมถึงครูผู้ช่วยกับครูที่อยู่ศูนย์มหาดเล็กนะครับ ซึ่งเป็นการปรับตามมติคณะรัฐมนตรี นะครับ โดยกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการ แจ้งแนวทางในการปรับอัตราเดือนดังกล่าวนี้ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของเขาแล้วมีผลวันที่ 1 พฤษภาคม 67 แล้วก็ 1 พฤษภาคม 68 ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรา ภายใต้ มาตรฐานทั่วไปมาตรฐานกลางแล้วก็หลักเกณฑ์ของเราที่กำหนดให้ นำเอา ระเบียบหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องนะครับมาใช้กับข้าราชการครูของเราโดยอนุโลม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ข้าราชการครูส่วนท้องถิ่นเราควรที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่เสมอภาคและเป็นธรรมเช่นเดียวกัน กับข้าราชการครูของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในการประชุมของคณะกรรมการกลาง ข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นเราเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ก็มีมติเห็นชอบให้นำเอา เรื่องของการ กำหนดอัตราเดือนสำหรับคุณวุฒิที่กคศรับรองเพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางสา และหลักเกณฑ์วิธีการกำหนดอัตราเดือนและจำนวนเงินที่ได้รับการปรับตามคุณวุฒิที่กคศรับรองหรือการปรับชดเชยนั่นแหละครับตามหนังสือว8ลงวันที่ 1 เมษายน 2567 เนี่ยมาใช้กับข้าราชการครูของท้องถิ่นเราโดยอนุโลมนะครับ ในการปรับนะครับเป็นการปรับ อยู่2อย่างด้วยกันอย่างที่1ก็คือ การกำหนด อัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิ ที่กคศรับรอง เพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางศึกษาเราเอาการกำหนดอัตราเดือนตามคุณวุฒิเหล่านี้มาใช้กับ ข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาของเราด้วยนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรา นะครับมีการปรับอะไรบ้างครับ1ปรับอัตราเงินเดือนตามคุณวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร4ปีนะครับซึ่ง ตั้งแต่1พฤษภาคม67เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นอัตรา 16,560 บาทนะครับ1พฤษภาคม68เป็นต้นไปจะเป็นอัตรา 220 บาท นะครับถ้าเป็นปริญญาตรีหลักสูตร 5 ปี ในการบรรจุตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 67 เป็นต้นไปจะเป็นอัตรา 17,380 บาท แล้วก็ถ้าเป็น 1 พฤษภาคม 68 เป็นต้นไป นะครับจะเป็น 19,120 บาทครับ ประกาศนียบัตร บัณฑิต ที่มีหลักสูตรการศึกษามาน้อยกว่า 1 ปีต่อจากวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปี ก็เป็นอัตราเดียวกัน นะครับกับวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร 5 ปี นั่นก็คือ ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 67 เป็นต้นไป จะต้องเป็นอัตรา 17,380 บาท นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 68 เป็นต้นไป จะเป็น 19,120 บาทนะครับเช่นเดียวกันกับปริญญาตรีหลักสูตร 5 ปีนะครับกรณีประกาศนียบัตรบัณฑิตหรือปบัณฑิตนั่นแหละครับ กรณีปริญญาตรีหลักสูตร 6 ปี ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไป อัตราเงินเดือนจะเป็น 19,460 บาท แล้วก็ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป อัตราเงินเดือนจะเป็น 21,410 บาทนะครับ ลำดับที่ 5 ปริญญาโททั่วไป นะครับตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 67 นะครับ จะเป็นอัตราเงินเดือน 19,460 บาท แล้วก็ 1 พฤษภาคม 68 เป็นต้นไปจะเป็นอัตรา 21,410 บาท ลำดับที่ 6 จะเป็นปริญญาโทที่มีหลักสูตรกำหนดเวลาศึกษาไม่น้อยกว่า 2 ปี ต่อจากวุฒิปริญญาตรีที่มีหลักสูตรกำหนดเวลาศึกษาไม่น้อยกว่า 5 ปี ปริญญาโทลำดับที่6เนี่ยเป็นปริญญาโทเฉพาะนะครับ เป็นปริญญาโทเฉพาะอย่างไร ก็คือปริญญาโทเนี้ยในหลักสูตรของเขาจะกำหนดให้บุคคลที่สำเร็จการศึกษาวุฒิปริญญาตรี 5 ปี นะครับวุฒิปริญญาที่ไม่น้อยกว่า 5 ปีนะครับ วุฒิปริญญาตรีที่มีหลักสูตรกำหนดเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปีเท่านั้นที่มาสมัครเรียนได้ คนที่จบวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปีอย่างเงี้ยมาสมัครเรียนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะให้เฉพาะวุฒิปริญญาตรี 5 ปีเท่านั้นที่ไปเรียนปริญญาโทหลักสูตรนี้ เมื่อจบปริญญาโทหลักสูตรนี้แล้วถึงจะเอามา บรรจุแต่งตั้ง หรือได้รับอัตราเงินตามวุฒินี้นะครับ ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 67 จะเป็น 25,660 นะครับ 1 พฤษภาคม 68 เป็นต้นไปจะเป็นอัตรา 22,620 บาทนะครับ กรณีวุฒิปริญญาเอกครับลำดับที่ 7 1 พฤษภาคม 67 เป็นต้นไป 23,270 1 พฤษภาคม 68 เป็นต้นไปนะครับ 25,600 บาท นี่ก็คืออัตราเดือนตามคุณวุฒินะครับที่กคศรับรองใช้ในการบรรจุแต่งตั้งบุคคลเป็นข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษา เราก็ใช้ แนวทางเดียวกันอัตราเดียวกันกับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรานะครับในการได้รับอัตราเงินตามวุฒิอย่างไร ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 67 ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 68 ต้องเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คืออย่างที่ 1 อย่างที่ 2 เป็นการปรับชดเชย ปรับชดเชยสำหรับข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางอาสากลุ่มที่ใช้ระบบวิทยาฐานะที่บรรจุก่อน1พฤษภาคม67แล้วก็บรรจุก่อน1พฤษภาคม68จะได้รับการปรับชดเชยอัตราเงินตามคุณวุฒินะครับที่มีการกำหนด1พฤษภาคม67 1พฤษภาคม68ดังนี้ บัญชีที่1ครับจะเป็น บัญชีอัตราเงินเดือนและจำนวนเงินที่ได้รับการปรับตามคุณวุฒิที่กคศรับรอง ที่ใช้บังคับตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม67เป็นต้นไป นะครับดูคุณวุฒิครับดูคุณวุฒิว่าคุณวุฒิที่ใช้ในการบรรจุ วุฒิอะไรจะได้รับการปรับกี่บาทตามช่วง ของเงินเดือนต่ำสุดถึงสูงสุดในช่วงนี้จะได้รับการปรับกี่บาทปรับแล้วรวมกับเงินเดือนเดิมที่ได้รับอยู่ก่อนปรับต้องไม่เกินกี่บาทนะครับดูคุณวุฒิที่ใช้ในการบรรจุนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณวุฒิที่เขานำมาปรับเงินเดือนสูงขึ้น เช่น สำเร็จการศึกษาหรือจบการศึกษาวุฒิปริญญาตรี4 ปีมาหรือ5 ปีมา ต่อมาไปสำเร็จการศึกษาวุฒิปริญญาโท แล้ววุฒิปริญญาโทนั้นตรงตามคุณสมบัติตำแหน่ง นะครับเอามาปรับเงินเดือนสูงขึ้นตามคุณวุฒิลักษณะนี้ในการปรับชดเชยครั้งนี้ให้ใช้วุฒิปริญญาโทที่ปรับเงินเดือนสูงขึ้นตามวุฒินั้น แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งก็คือเคสที่ จบปริญญาตรีหลักสูตร4 ปีหลักสูตร5 ปีนี่แหละไปบรรจุเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปเรียนปริญญาโทตรงตามตำแหน่งจบมานะครับแต่เอามาปรับเงินเดือนสูงขึ้นตามวุฒิไม่ได้เพราะอัตราเงินเดือนในขณะนั้นเกินอัตราวุฒิปริญญาโทแล้ว เคสนี้ก็ให้เอาวุฒิปริญญาโทนะครับที่ตรงตามตำแหน่งแล้วไม่ได้ปรับเงินเดือนสูงขึ้นตามคุณวุฒิเพราะเหตุเงินเดือนสูงกว่าอัตราวุฒิปริญญาโทเนี่ย ให้ถืออาวุธปริญญาโทนั้นเป็นคุณวุฒิเพื่อปรับชดเชยครั้งนี้นะครับ อ้าวเรามาดูกันครับลำดับที่1วุฒิปริญญาตรีหลักสูตร4 ปีเห็นไหมครับช่วงเงินเดือน ที่จะได้รับการปรับนะครับตามตารางนะครับอัตราต่ำสุด 15,050 บาทถึง 17,200 บาทใครก็ตามที่รับเงินเดือนอยู่ช่วงนี้สำหรับวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร4 ปีบรรจุนะครับจะได้รับการปรับ 1,510 บาท นะครับรวมกับเงินเดือนเดิมนะครับก่อนปรับเอาเงินเดือนวันที่30 เมษายน 67เลยครับกี่บาทบวกกับ 1,510 บาทเข้าไป นะครับ รวมแล้วต้องไม่เกิน 18,520 บาทนะครับนี่ก็คือการปรับชดเชยสำหรับ ผู้ที่รับการบรรจุแต่งตั้ง นะครับก่อน1พฤษภาคม67โดยใช้วุฒิปริญญาตรีหลักสูตร4 ปี สำหรับคนที่บรรจุแต่งตั้งก่อน1พฤษภาคม67นะครับ โดยวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร4 ปีถ้าเงินเดือน ระหว่าง 30,410 บาทถึง 33,100 บาทถ้ารับเงินเดือนอยู่ช่วงนี้ จะได้รับการปรับ110 บาทครับ รวมกับเงินเดือนเดิมแล้วต้องไม่เกิน 33,110 บาท นี่คือ วุฒิปริญญาตรีหลักสูตร4 ปี ที่บรรจุ สำหรับคนที่บรรจุด้วยวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร4 ปีนี้นะครับก่อน1 พฤษภาคม 67ถ้าเงินเดือนเกินกว่า 33,100 บาทจะไม่ได้รับการปรับครับ ลำดับที่2ครับกรณีบุคคลที่บรรจุก่อน1 พฤษภาคม 67ด้วยวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร5 ปี เงินเดือนนะครับยกตัวอย่าง 15,800 บาทถึง 18,100 บาท นะครับรับเงินเดือนอยู่ช่วงนี้ไม่ว่าอัตราใดนะครับจะได้รับการปรับ 1,580 บาท รวมกับเงินเดือนเดิมก่อนปรับ เอาเงินเดือนณวันที่30 เมษายน 67เลยครับ รวมแล้วต้องไม่เกิน 19,490 บาทครับ นี่คือ ช่วงเงินเดือนที่ได้รับการปรับช่วงแรกของวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร5 ปี สำหรับคนที่บรรจุก่อน1 พฤษภาคม 67แล้วก็ตัวอย่างต่อไปนะครับสำหรับคนที่ เงินเดือนอยู่ระหว่าง 31,910 บาทถึง 34,700 บาท กรณีวุฒิปริญญาตรี5 ปีบรรจุนะครับก่อน1 พฤษภาคม 67จะได้รับการปรับ180 บาท รวมกับเงินเดือนเดิมแล้วต้องไม่เกิน 34,710 บาทนะครับ สำหรับ คนที่ บรรจุวุฒิประกาศนียบัตรบัณฑิตที่มีหลักสูตรการศึกษามากกว่า1 ปีต่อจากวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร4 ปี การปรับชดเชยจะปรับโดยช่วงอัตราเงินเดือนและจำนวนที่ได้รับการปรับเฉกเช่นเดียวกันกับวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร5 ปีครับ ลองดูให้ดีนะครับลำดับที่4จะเป็น ผู้ที่บรรจุในวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร6 ปี ก่อน1 พฤษภาคม 67เงินเดือนช่วงนี้อัตราต่ำสุดถึงอัตราสูงสุดได้รับการปรับกี่บาทปรับแล้วรวมกับเงินเดือนเดิมแล้วต้องไม่เกินกี่บาทนะครับเป็นไปตามช่วงเงินเดือนนี้เลยนะครับสำหรับวุฒิปริญญาโททั่วไปคนที่บรรจุด้วยวุฒิปริญญาโททั่วไปหรือคนที่ปรับเงินเดือนสูงขึ้นตามวุฒิปริญญาโททั่วไป นะครับ หรือไม่ได้รับการปรับเงินเดือนสูงขึ้นตามวุฒิปริญญาโททั่วไปแหละแต่มีวุฒิปริญญาโททั่วไป นะครับไปสำเร็จการศึกษามาแล้วเงินเดือน มันเกินฐานปริญญาโทเอามาปรับไม่ได้ก็ให้ถือวุฒิปริญญาโททั่วไปนั้น ในการปรับชดเชยครั้งนี้นะครับ เงินเดือนช่วงเงินเดือนนะครับ ระหว่างต่ำสุด 17,690 บาทถึง 20,000 บาท นะครับ ได้รับการปรับ 1,770 บาท นะครับรวมกับอัตราเงินเดือนเดิมก่อนปรับยึดเอา30 เมษายน 67เลยครับ แล้วต้องไม่เกิน 21,580 บาท ปริญญาโททั่วไปนะครับเงินเดือนระหว่าง 36,110 บาทถึง 38,800 บาท ช่วงนี้นะครับจะได้รับการปรับ170 บาท รวมกับอัตราเงินเดือนเดิม นะครับก่อนปรับ แล้วต้องไม่เกิน 38,810 บาทนะครับ นั่นก็คือปริญญาโททั่วไปแต่ถ้าเป็นปริญญาโทที่มีหลักสูตรกำหนดเวลาไม่น้อยกว่า2ปีต่อจากวุฒิปริญญาตรีที่มีหลักสูตรกำหนดเวลาศึกษาไม่น้อยกว่า5ปีย้ำนะครับว่าปริญญาโทลำดับที่6นี้ จะต้องเป็นปริญญาโทที่ กำหนดให้เฉพาะปริญญาตรีหลักสูตร5ปีเท่านั้นที่ไปเรียนได้ นะครับไม่ให้ปริญญาตรีหลักสูตร4ปีไปเรียนนะครับต้องดูให้ดีนะครับลำดับที่6เนี่ยจะได้รับการปรับกี่บาทกี่บาทนะครับช่วงเงินเดือนนี้ถึงช่วงเงินเดือนนี้ได้รับการปรับกี่บาท นะครับเมื่อปรับแล้วรวมกับเงินเดือนเดิมต้องไม่เกินกี่บาทนะครับเป็นไปตามช่องตารางวงเล็บ1วงเล็บ2แล้วก็วงเล็บ3เลยครับหัวตารางดูให้ดีครับ สำหรับลำดับที่7จะเป็นปริญญาเอกปริญญาเอก ช่วงเงินเดือนช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะครับจะได้รับการปรับกี่บาทปรับแล้วต้องไม่เกินกี่บาทนะครับ นี่คือบัญชีอัตราเงินเดือน บัญชีการปรับชดเชยอัตราเงินเดือนตามคุณวุฒิ ที่กคส.รับรอง นะครับซึ่งเราอนุโลมใช้กับข้าราชการครูท้องถิ่นเราด้วยกลุ่มตำแหน่งที่ใช้ระบบวิทยาฐานะ มีผลวันที่1พฤษภาคม2567เป็นต้นไป ย้ำครับว่าสำหรับผู้ที่ได้รับการบรรจุก่อน1พฤษภาคม67นะครับ ไม่ว่าจะวุฒิปริญญาตรี4ปี5ปีปบัณฑิต ปริญญาตรีหลักสูตร6ปีปริญญาโททั่วไปปริญญาโทที่มีหลักสูตรกำหนดเวลาไม่น้อยกว่า2ปีต่อจากปริญญาตรี5ปีแล้วก็ปริญญาเอกที่บรรจุก่อน1พฤษภาคม67นะครับจะได้รับการปรับตามช่วงเงินเดือนนี้ กี่บาทที่ได้รับการปรับ รวมกับอัตราเงินเดือนเดิมก่อนปรับแล้วต้องไม่เกินกี่บาทในวงเล็บ3ตรงหัวตารางดูให้ดีครับ สำหรับบัญชีต่อไปจะเป็นบัญชีอัตราเดือนและจำนวนเงินที่ได้รับการปรับตามคุณวุฒิที่กคส.รับรองใช้บังคับ1พฤษภาคม68เป็นต้นไป ไอเนี้ยก็จะเป็นกรณีสำหรับผู้ที่ได้รับการบรรจุตั้งก่อน1พฤษภาคม68ด้วยวุฒิอย่างนี้จะได้รับการปรับมีคำถามว่าคนที่ได้รับการปรับ ตามบัญชีปี67แล้ว พอถึง1พฤษภาคม68เงินเดือนอยู่ในช่วงเหล่านี้จะได้รับการปรับไหมได้รับการปรับอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าไม่เกินช่วงที่เขากำหนดนี้ อ้าวปรับยังไงครับ1พฤษภาคม68ผู้ที่ได้รับการบรรจุตั้งก่อน1พฤษภาคม68ด้วยวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร4ปีเห็นไหมครับเงินเดือน อัตราต่ำสุดของช่วงนี้ถึงอัตราสูงสุดของช่วงนี้ จะได้รับการปรับกี่บาทปรับแล้วต้องไม่เกินกี่บาทรวมกับเงินเดือนเดิมเห็นไหมครับตามช่องตารางวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3เลย ปริญญาตรีหลักสูตร5ปีนะครับ เงินเดือนช่วงนี้นะครับ 17,380 บาท ถึง 20,000 บาท จะรับการปรับ 11,740 บาท รวมกับเงินเดือนเดิมก่อน 1 พฤษภาคม 68 ยึดเอา 30 เมษายน 68 เลยครับ บวกแล้วต้องไม่เกิน 21,530 บาท นะครับ บรรจุด้วยวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร 5 ปี ยกตัวอย่างครับ เงินเดือนอยู่ระหว่าง 36,210 บาท ถึง 39,100 บาท ใครรับเงินเดือนอยู่ช่วงนี้จะได้รับการปรับ 200 บาท รวมกับเงินเดือนเดิมนะ 30 เมษายน 68 แล้วต้องไม่เกิน 39,110 บาทครับ สำหรับคนที่บรรจุด้วยวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร 5 ปีก่อน 1 พฤษภาคม 68 เงินเดือนเกินกว่า 39,100 บาท จะไม่ได้รับการปรับครับ นี่ สำหรับลำดับที่ 3 คนที่บรรจุด้วยวุฒิปบัณฑิตนะครับก็จะใช้อัตราใช้ช่วงเงินเดือนเฉกเช่นเดียวกันกับปริญญาตรี 5 ปีครับ มีผล 1 พฤษภาคม 68 เป็นต้นไป ลำดับที่ 4 นะครับจะเป็นปริญญาตรีหลักสูตร 6 ปี ใครก็ตามที่บรรจุด้วยวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร 6 ปี นะครับก่อน 1 พฤษภาคม 68 ให้ได้รับการปรับตามช่วงเงินเดือนนี้ ปรับกี่บาทตามตารางวงเล็บ 2 ครับ รวมกับเงินเดือนเดิมแล้วต้องไม่เกินกี่บาทตามตารางข้างบนครับวงเล็บ 3 นี่ สำหรับปริญญาโททั่วไป คนที่บรรจุด้วยวุฒิปริญญาโททั่วไป หรือคนที่ปรับเงินเดือนสูงขึ้นตามวุฒิด้วยวุฒิปริญญาโททั่วไป หรือไม่ได้ปรับเงินเดือนสูงขึ้นตามวุฒิปริญญาโททั่วไปเพราะเงินเดือนมันเกินนะครับแต่มีวุฒิปริญญาโททั่วไป นะครับ ที่ตรงตามตำแหน่งเอามาปรับได้ตามช่วงเงินเดือนที่กำหนดนี้ นะครับ สูงสุดเลยของปริญญาโททั่วไปก็คือ คนที่รับเงินเดือน 41,010 บาทถึง 43,800 บาท จะได้รับการปรับ 150 บาทครับรวมกับอัตราเงินเดือนเดิมก่อนปรับณ 30 เมษายน 68 แล้วต้องไม่เกินกี่บาทนะครับดูตามช่องตารางเลยครับ สำหรับลำดับที่ 6 จะเป็นปริญญาโท ที่มีหลักสูตรกำหนดเวลาศึกษามาแล้วกว่า 2 ปี ต่อจากวุฒิปริญญาตรีที่มีหลักสูตรกำหนดเวลาศึกษามาแล้วกว่า 5 ปีเช่นเดียวกันครับ ช่วงเงินเดือนช่วงนี้ถึงช่วงนี้ได้รับการปรับกี่บาท นะครับรวมกับเงินเดือนเดิมก่อนปรับ 30 เมษายน 67 เนี่ย 30 เมษายน 68 เนี่ยนะครับรวมแล้วต้องไม่เกินกี่บาทดูตามช่องตารางเลยครับ ช่วงเงินเดือนที่ได้รับการปรับวงเล็บหนึ่งเห็นไหมครับของวุฒินี้นะครับจะได้รับปรับกี่บาทวงเล็บ 2 ปรับแล้วต้องไม่เกินกี่บาทวงเล็บ 3ครับหัวตารางมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป ลำดับที่ 7 จะเป็นวุฒิปริญญาเอกครับ คนที่มีวุฒิปริญญาเอกที่บรรจุด้วยวุฒิปริญญาเอกหรือวุฒิปริญญาเอกมาปรับเงินเดือนสูงขึ้นตามวุฒิอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเงินเดือนอยู่ในช่วงนี้ถึงช่วงนี้ได้รับการปรับกี่บาท ปรับแล้วต้องไม่เกินกี่บาทนะครับ นี่ก็คือการปรับอัตราเงินเดือนครั้งนี้ซึ่ง คณะกรรมการกลางข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นเรานะครับมีมติเห็นชอบนะครับให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มตำแหน่งที่ใช้ระบบวิทยาฐานะนะครับ ได้รับการปรับโดยอนุโลมใช้หนังสือว8ของกระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับทั้งอัตราเงินตามคุณวุฒิ นะครับที่ใช้ในการบรรจุใหม่1 พฤษภาคม 67 1 พฤษภาคม 68 และก็การปรับชดเชยสำหรับคนที่บรรจุก่อน1 พฤษภาคม 67สำหรับคนที่บรรจุก่อน1 พฤษภาคม 68นะครับให้ได้รับการปรับอย่างนี้เสมอภาคเป็นธรรมในความเป็นวิชาชีพเดียวกันเช่นเดียวกันกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ นะครับซึ่งท่านสามารถศึกษา แนวทางการปรับนี้ตามหนังสือสั่งการซักซ้อมของเราว14ลงวันที่17 มิถุนายน 2567 นะครับโดยอนุโลมใช้ว8ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับอยู่ใต้คลิปเรานะครับเราจะมีหนังสือไว้ท่านโหลดแล้วก็เอาไปศึกษาเพิ่มเติม นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถออกคำสั่งปรับให้กับข้าราชการครูส่วนท้องถิ่นเราได้เลยนะครับตอนนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
รักจังกระทรวงมหาดไทย เราภูมิใจเกียรติในหน้าที่